อภินิเวสายะอย่าไปยึดติด คำบอกคำนี้
อืม
มันเป็นทุกข์ถ้าเราไปยึดติดแล้วมันเป็นทุกข์เพราะว่าคำพูดคำนี้ของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติมาไว้นี้ สิตายจักล้านล้านปีก็สร้างคำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่คือเก่า บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่คือเก่า
อืม
ต้องเอาไปลง
ว่า
YouTube เลยว่าคนในประเทศไทยหรือว่าคนในโลกนี้ ถ้ามีคำนี้แล้ว ตัวเองนี่สิอยู่เป็นสุขเท่าหูแล้วธรรมะ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธัมโมหเวรคติธรรมจารี คำนี้นี่ต้องเอามาประพฤติไทยเสเจ้าของไอ้ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้านี่คำสุภาษิตคำนี้ แล้วก็สิมีคำบอกว่า ธัมโมหเวรคติธรรมจารี ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธัมโมสุจินโนสุขมาวาหาติทำดีแล้วนำความสุขมาให้นี่ละสองคำนี้ สิเกิดจักล้านล้านปีก็สร้างถ้าคนนั้นเอามาใส่สิมีความสุขแต่เจ้าของ แล้วก็บ่มีอันนี้เลยแหละ
สองคำแค่นี้เนาะ
มีสองคำแค่นี้แหละได้หลายอยู่
มีสองคำ ที่เอามาใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ย
แม้นคำใช้ชีวิตเจ้าของนี่สิมีความสุขตลอดไป
แม่น ครับ
ถ้าว่าเฮาเล่น YouTube เป็นของพวกโตนะโอ้ยเฮานี่สบายเลย
แม่นอยู่ เว้าได้คล่องเลยเนาะเก่งแรง
โอ้สบายเลยธัมโมหเวรคติธรรมจารีธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติ
อืม